เรื่อง ของคู่กรรมคู่เวรและเจ้ากรรมนายเวร สองคำนี้คืออะไรแตกต่างกันอย่างไรจะอุทิศส่วนกุศลไปให้ใครดี ข้อหนึ่งความเข้าใจในกฎแห่งกรรมเบื้องต้นกรรมคือการกระทำทางกายทางวาจาและทางใจ จะดีจะชั่ว เจตนาหรือไม่เจตนาจะน้อยหรือมากล้วนมีผลทั้งสิ้นที่ไม่มีผลไม่มีเลย ผลบางอย่างปรากฏชัดในปัจจุบันทันตาเห็นบางอย่างไม่เห็นเพราะเราตายเสียก่อนแต่ว่าผลนั้นจะส่งต่อต่อกันไปหลังจากตายแล้วรวมทั้งเกิดใหม่อีกกี่ครั้งก็ยังต้องเจอกันอีกกฎเกณฑ์อะไรบางอย่างในโลกที่มนุษย์สมมุติกันขึ้นมายังหลีกเลี่ยงได้ยังเปลี่ยนแปลงได้ปีนี้ใช้อย่างนี้ปีหน้าเปลี่ยนใหม่ แต่กฎแห่งกรรมไม่เคยเปลี่ยนแปลงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำอย่างไรได้อย่างนั้นปลูกถั่วก็ต้องเป็นถั่วปลูกงาก็ต้องเป็นงาปลูกถั่วจะไปเป็นงาไม่ได้ สอง คู่กรรมคู่เวรและเจ้ากรรมนายเวร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องกรรมและผลของกรรมไว้ในพระไตรปิฎกมากมายหลายมิติหลายวาระโอกาส แต่เท่าที่ทราบและจากการค้นคว้า คำสองคำนี้ไม่มีปรากฏชัดๆเป็นลายลักษณ์อักษรในพระไตรปิฎกเล่มหลักๆเลยก็ตามแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องกรรมไว้ครั้งหนึ่งที่ปรากฏในจุลกรรมวิภังคสูตรว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตได้ตราบใดที่มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายยังข้ามพ้นวัฏสงสารนี้ไม่ได้จึงต้องอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมและรับผลการกระทำจากการกระทำของตนเองไม่ว่าจะด้านดีหรือด้านร้าย เนื่องจากในวัฏสงสารนี้ยาวนานจนกระทั่งหาจุดเริ่มต้นท่ามกลางและวันสิ้นสุดของสังสารวัฏไม่ได้ต่างคนต่างเกิดมาแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วนต่างทำบุญทำบาป มามากน้อยไม่เหมือนกันมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย จึงกระทำพลาดพลั้งผิดศีลธรรมล่วงเกินกันและกันในหลากหลายรูปแบบจึงทำให้มีโอกาสที่จะเป็นคู่กรรมคู่เวรกันได้และจากคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มนุษย์และสรรพสัตว์ล้วนมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นของตนเองมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายไม่มีใครสามารถไปบงการออกแบบและควบคุมกรรมและวิบากกรรมของใครๆได้จึงไม่สามารถเป็นเจ้ากรรมนายเวรของมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายได้ สองจุดหนึ่ง คู่กรรมคู่เวรคือคู่กรณีที่ทั้งสองฝ่ายเคยมีกรรมร่วงเกินกันและกันทั้งกายวาจาและใจไว้ในอดีตชาติที่ผ่านผ่านมาสื่อถึงผู้ที่เคยร่วงเกินกันมาในอดีตชาติที่ผ่านมาที่เคยทำบาปกรรมกันมาด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าลับหลังทั้งมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาซึ่งคนส่วนใหญ่ในโลกจะระลึกชาติถอยหลังกลับไปรู้ไปเห็นไม่ได้ สองจุดสอง เจ้ากรรมนายเวรคือผู้ที่ส่งกระแสกิเลส มาให้มนุษย์และสรรพสัตว์ต้องก่อกรรมเวรสื่อถึงพญามารผู้เป็นจอมบงการให้เกิดวงจรกิเลสกรรมวิบากสังสารวัฏเวียนว่ายตายเกิดส่งกิเลสอาสวะและมารห้าฝูงมาทำลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้อสามแตกต่างกันอย่างไรสองคำนี้เป็นคนละความหมายกันสิ้นเชิง แตกต่างกันมากคู่กรรมคู่เวรคือสัตว์โลกทั้งหลายต่างตกอยู่ในสภาพเดียวกันคือล้วนมีทุกข์ทรมานและอยากจะพ้นทุกข์เพราะอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมเดียวกันคือกฎของเจ้ากรรมนายเวรมีทั้งส่วนที่ทราบว่าตนเองมีทุกข์ รู้หนทางไปพระนิพพานและกำลังอยู่ระหว่างการบำเพ็ญบุญบารมีไปให้ถึงพระนิพพานและมีส่วนหนึ่งที่รู้ว่ามีทุกข์และหลงทางไม่รู้วิธีการที่จะพ้นทุกข์จะทำอย่างไร ส่วนเจ้ากรรมนายเวรหรือพญามารที่เป็นอำนาจมืดที่คอยบงการ กำกับบังคับบัญชาสัตว์โลกให้อยู่ใต้อำนาจพญามารที่ส่งกิเลสมาเพื่อขัดขวางหนทางการสร้างบารมีของมนุษย์ควบคุมขังมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายไว้ไม่ให้ออกจากวงจรความทุกข์กิเลสตัณหาบาปกรรมวิบากภพภูมิต่างๆให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างไม่รู้จบสิ้น ข้อสี่ต้องอุทิศบุญกุศลไปให้หรือไม่ ควรไปต่อหรือพอแค่นี้ สี่จุดหนึ่ง ควรอุทิศส่วนกุศลให้คู่เวรคู่กรรมผู้ที่เป็นคู่กรรมคู่เวรที่เราเคยร่วงเกินไว้ขอให้มาอนุโมทนาบุญและขอให้อโหสิกรรมแก่เราด้วย พร้อมอโหสิกรรมให้กันและกันด้วยการทำบุญกริยาวัตถุสิบทุกบุญ และขอตั้งจิตขออโหสิกรรมให้แม้ว่าจะลบล้างกรรมไม่ได้แต่แรงกรรมจะเบาบางลงได้ สี่จุดสอง ไม่ต้องอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรหรือพญามารถ้าอุทิศให้เขาจะมีอำนาจบังคับบัญชาเราให้มีจิตอกุศล คือคิดชั่วพูดชั่วทำชั่ว ทำให้วงจรกิเลสกรรมวิบากเพิ่มมากขึ้นโดยไม่มีที่สิ้นสุดแต่ให้ทำบุญทุกบุญและอธิษฐานให้บุญคุ้มครองรักษาให้พ้นจากภัยพาลมารร้ายและอุทิศให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ สรรพสัตว์ที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรจองกรรมและเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ห้า สรุปว่าคู่กรรมคู่เวรและเจ้ากรรมนายเวรใช้สองคำนี้ ในปัจจุบันยังคงได้ยินจากสื่อสารตามโซเชียลเน็ตเวิร์กว่า มีผู้ใช้คำว่าเจ้ากรรมนายเวรในบริบทที่จะหมายความถึงคู่กรรมคู่เวรหรือคู่กรณีที่เคยเกี่ยวข้องร่วงเกินและอุทิศส่วนกุศลให้กับบุคคลที่เคยทำผิดทำบาป พลาดพลั้งเหล่านี้มาในอดีตชาติทั้งไกลและใกล้ก็ตามทีแต่กล่าวตามเป้าหมายของการอุทิศส่วนกุศลก็ถือว่าไม่ได้ผิดร้ายแรงแต่อย่างใด แต่ถ้าหากจะใช้คำให้ถูกต้องตรงตามความหมายของคำ เพื่อให้เป็นแบบอย่างการอุทิศส่วนกุศลไปยังบุคคลที่เป็นเป้าหมายปลายทางที่ชัดเจนย่อมจะส่งผลดีมีคุณประโยชน์แนวทางการสร้างบารมี ของเราไปในอนาคต จึงขอแนะนำให้ใช้คำว่าคู่กรรมคู่เวรในกรณีที่เรากรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและแผ่เมตตาให้ผู้ที่เคยผิดพลาดล่วงเกินกันในอดีตจะถูกต้องเหมาะสมที่สุดมาถึงบรรทัดนี้แล้วเพื่อความสบายใจเราต้องไม่วิตกกังวลเกี่ยวกับคู่กรรมคู่เวรมากจนเครียดจนซึมเศร้า ไป เพราะปัญหานี้แม้ว่าเราจะย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แต่เราก็ไม่ประมาทและเพื่อ ให้ชีวิตของเราและครอบครัวมีความสุขก็ควรเริ่มทำบุญ ทุกบุญและทุกวันทั้งทำทานอุทิศส่วนกุศลที่ถูกวิธี เพื่อ สั่งสมบุญอุทิศไปให้คู่กรรมคู่เวร รักษาศีลเพื่อควบคุมกายวาจา ให้สำรวมระวัง ตั้งกรอบกติกา ไม่ไปล่วงเกินใครๆอีกต่อไป หก จากเรื่องราวในสมัยพุทธกาลเป็น case study อุทาหรณ์ของเรื่องคู่กรรมคู่เวรที่ชัดเจนคือเรื่องของพระเทวทัตที่ได้ทำกรรมหนักกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือทำร้ายพระวรกายของพระพุทธองค์ในให้ทรงห่อพระโลหิตและยังก่อเหตุเพื่อทำสงฆ์ให้แตกแยกกันอย่างรุนแรง นับเป็นอนันตาริยกรรม แต่ภายหลังสำนึกผิดแม้จะช้าไปท่านได้ถูกแรงกรรมหนักที่กระทำผิดไปนั้น มีผลทำให้ธรณีสูบร่างกายพระเทวทัตลงสู่อเวจีมหานรกบริเวณหน้าวัดเชตวันมหาวิหาร แต่ด้วยท่านเคยสร้างบุญบารมีมาในอดีต ผนวกกับก่อนสิ้นใจได้สำนึกผิดมอบถวายกระดูกคางเป็นพระพุทธบูชาในวินาทีสุดท้ายขณะที่ถูกแผ่นดินสูบ ทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพยากรณ์ว่าเมื่อพระเทวทัตสิ้นกรรมจากอเวจีมหานรกอย่างแสนยาวนานแล้วจะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าในอดีตกาลข้างหน้า สรุปดังนั้นให้ทุกท่านหมั่นทำบุญสร้างบารมีต่อไป ความเพียรพยายามไม่เคยทำร้ายใคร บุญหรือความดีที่ทำไปไม่เคยทรยศใคร ตามหลักวิชาและตัวอย่างที่มีปรากฏในพระพุทธศาสนาแม้ว่าจะลบล้างกรรมที่เราทำไว้ในอดีตไม่ได้ แต่บุญบารมีที่เราทำอย่างถูกต้องจะทำให้วิบากกรรม เบาบางและอ่อนแรงลงได้ อย่างวันหนึ่งวันใดในอนาคตคู่กรรมคู่เวรพึงพอใจ เขาก็จะอโหสิกรรมให้เราเพื่อให้เรารอดพ้นจากความทุกข์ทรมาน พร้อมกลับ ไปพบความสุขความสำเร็จหรือโอกาสดีๆในการสร้างบุญบารมีที่รออยู่ข้างหน้า เราเกิดมาเพื่อสร้างสมบุญบารมีเท่านั้น ฉะนั้นอย่าได้พลั้งพลาดไปทำบาปอกุศลกัน สิ่งใดที่ทำแล้วไม่สบายกาย ไม่สบายใจ ควรงดเว้นเสีย อย่ามองว่าบาปกรรมเล็กๆน้อยๆจะไม่เกิดผลมากมาย แต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้น กรรมทุกอย่างที่เราทำไปไม่สูญหายไปไหน เมื่อได้ช่องก็จะส่งผลสักวันหนึ่ง ดังนั้นเราปรารถนาชีวิตที่มีแต่ความสุขความปลอดภัยก็ให้สั่งสมแต่ความดี สั่งสมบุญ สั่งสมความบริสุทธิ์เอาไว้ตลอดเวลา ให้รักษากาย วาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ หมั่นทำใจหยุดใจนิ่งใจใสกันทุกๆวัน จุลกรรมวิภังคสูตร พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ พระสุตตันตปิฎกเล่มที่หก